สวัสดีครับเพื่อนๆ OK YES GO EP 25 นี้นะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันต่อที่ฮาร์บินนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปกันที่ snowtown นะครับ ไปติดตามชมกันด้วยนะครับว่าอากาศจะหนาวแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
เราก็มาถึง จุดที่แรกนะครับ ก่อนที่จะไปหมู่บ้านหิมะเนาะเขาก็จะมาทำกิจกรรมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ นั่งม้าลากเลื่อนเนาะ
มาลักเรือ
ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากม้าลากเลื่อนเนี่ย เราก็จะไป ภาพวาด10 ลี้กันนะครับ ภาพเขียน10 ลี้เนาะ
ภาพเขียนสิบหลีจริงๆคือมันไม่ใช่ภาพเขียนแต่มันเป็นเหมือนแบบว่า
การเปรียบเปรย
การเปรียบเปรยเพราะว่าสถานที่เนี้ยคือมันเหมือนเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะแล้วก็มีหิมะ
ปกคลุม
ลงมาปกคลุมกับต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้แล้ว
ใช่ มันเหมือนภาพเขียน
แล้วในภาพมันเหมือนภาพเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูด้วย แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าตรงนี้ที่เขามาแวะคือเป็น ม้าลากเลื่อนเนาะ แต่เราอะ รู้สึกว่าแบบเราไปดูรีวิวมา อะไรต่างๆตีรถ
เราอาจจะ concern เกี่ยวกับเรื่อง
concern เรื่องการทารุณสัตว์
แบบว่าเรื่อง ทาง ศาสตร์ตรงนี้ใช่ครับเราก็เลยไม่
การทารุณสัตว์
เลือกที่จะไม่เล่นแล้วก็เลือกที่จะ
ใช่ครับ เดินเล่นเอา
เดินเล่นแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปจุดต่างๆที่น่าสนใจ
<laughs> ใช่ แค่นี้ก็ฟินแล้วนะทุกคน สำหรับเพื่อนที่มาครับ คือไอก็มองว่ามาทัวร์มันก็สะดวกนะสำหรับฮาร์บินนะครับ เขาก็จัดแจงให้เราหมดเลย เตรียมแค่เงินมานะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นสไลเดอร์ ห่วงยางด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้เขาเรียกห่วงยางว่าที่นี่ไม่รู้ ตรงนี้ก็เหมือนเป็น street เล็กๆ ขายของเนี่ยครับ ขายของ นี่นะฮะ เป็นสไลเดอร์ สไลด์ลงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปเดินเล่นถ่ายรูปกันดีกว่า ทุกคนหิมะคือแบบ หนาเวอร์ นะฮะ ตรงนี้ใส่แว่นด้วย เมื่อกี้มีหิมะตกนิดนึงด้วยเนาะ
ใช่
เฮ้ยเขามีขับ ATV อ่ะ อ๋อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าไงนะเนี่ย
โมอะไรนะ
อ๋อ snowmobile นะครับ
เออ
มี snowmobile ให้ขับ แต่ว่าเหมือน snowmobile คนที่จะร่วมกิจกรรมสำหรับที่มาทัวร์เนี้ยก็คือเขาจะมาพรุ่งนี้ นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้เราก็เก็บภาพกันมาเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะนัด บ่ายโมงครึ่ง นะครับ ให้ไปที่รถเนาะ
ใช
เหลือ่เวลาอีกประมาณ 40 นาที
ก็ถ่ายรูปกันแบบ
เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกโซนหนึ่ง
ร ถ
อุ้ยนี่ทุกคนเขามี ATV อย่างงี้ด้วย เออ เอาเซ เอาเซ ฝั่งโน้นก็เป็นแบบภูเขาอะทุกคนดูดิ สวยเนาะ ตรงทางเดินนี้ก็สวยนะฮะทุกคน
อ่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ถึงภาพเขียน 10 ลี้เนาะ ยังสวยขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดไปเจอ 10 ลี้จะขนาดไหน เขาบอกว่า 10 ลี้ก็คือ หิมะปกคลุมต้นไม้หมดเลย
อืม
นะฮะ โอเค ถ่ายแล้วบ้าง
ใช่ ตอนนี้ก็เดินไปเลยโอ้ยใกล้เกิน
เห็นน้องโวด
对，你不动，
ตัวแปลว่าใช่
ใช่
แปลว่า yes นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ด้วยมีหิมะนะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบม้าลากเลื่อนนะทุกคน เห็นไหม ข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราก็ถึง ภาพเขียน 10 ลี้แล้วนะครับ
ใช่
ที่ฮาร์บินเนาะทีนี้ทุกคนดูดิ สวยมาก
สวยจริงอย่างกับเทพนิยายเลย
ดูรอบๆ ใช่ครับ เดี๋ยวให้ดูวิวเนาะ นี่ฮะ หิมะฟูๆเลย
ลองดูขึ้นข้างบนเลยพี่ไอโอ้โห
เธอแล้วหิมะตกด้วยอ่ะ
อืม
ของจริงเวอร์
สวย
ฮะ
ยังไง
เต็ม10ไหม
ถ้ายังไงมาใครที่มาเที่ยวฮาร์บินอย่าลืมมาที่นี่นะคะภาพเขียน10 ลี้ใช่ไหม10 ลี้ปะ
ใช่
คือสวยแบบ10 10 10จริงสวยจริงอย่างกับอยู่ในนิยายอ่ะ
ใช่สวยมากสวยมากครับทุกคน ใช่ เราก็ต้องแต่งตัวแบบจัดเต็มอย่างนี้นะฮะ อากาศโคตรหนาวเลยทุกคน ติดลบ25ให้ดูดิ24 25
อืม
นะฮะ เอาหมูมาแช่ได้นะครับ <laughs> โอเคไป
มีน้องสัตว์ด้วย
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อหุ้ย น้องลาเหรอ
อ่า
น้องน่าจะหนาว น้องกวาง ไม่ต้องกลัวลูกไม่ได้ไปไหน นี่ครับคุณตีเขากำลังเก็บรูปอยู่
อ๋อ นี่มันเหมือนอันนี้เลย
ปลุกมาหน่อย
มันเหมือนอันนี้เลยเนาะ ไอติม
เทพนิยาย เป็นไอติม สนุกเวอร์แต่เหนื่อยนะทุกคนมันแอบหายใจยากเพราะอากาศมันเย็น อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมทริปของเรานะครับ โอเคครับทุกคน แล้วก็ เดินทางมาถึงที่ Snow Town เรียบร้อยแล้วสีชอบกันไหม
หนึ่งสอง
ก็ เดี๋ยวเราเดินดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครั่บแต่ว่าเบื้องต้นนะหิวข้าวมากๆเลย
ใช จริงหิวมาก
อยากกินข้าวแล้วอ่ะอุ้ยแม่ลื่นระวังลื่นนะ
ระวัง
หิวข้าวแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีแบบ
ระวัง
เป็นเวทีคอนเสิร์ตหน้าฮานหมอลำอย่างเงี้ยเนาะ เลิศเลิศ
อุ้ยเห็นไหมเขาเล่นกลองแล้ว เขาตีกลองแล้ว
อุ้ยไปดูผู้บ่าวตีกลองดีกว่าปะ เร็ว ก็เรามาภาคอีสาน ของจีนเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นของจีนเราก็จะเรียกว่า ไอ้นี่หน้าหานหมอลำอยู่ดี
หน้าห้านหมอลำ
นะฮะ เราไปดูผู้บ่าวตีกลองกันไหม <laughs>
เสียงชุดสั้น
มาเร็วโบกมือโบกมือหน่อย นี่นะฮะ ก็จะเป็นวิว เอยใดเนาะ มันเลิศนะทุกคนแต่ว่าคนเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าปีอื่นเยอะขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าปีนี้คนเยอะเลย อ๋ออันนี้เหรอมาล่า
บอกให้คนไปถ่ายรูปเยอะ
เฮ้ย จุดหมายปลายทางของเราอยู่ตรงนี้ หม่าล่า โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ออกจากที่พักมาแล้วก็มาหาอะไรทานเจอร้านหม่าล่าที่น้องหงที่เป็นไกด์แนะนำมานะครับ ทุกคน นี่ดูก่อน ลายอาหาร เลิศปะ เลิศปะเลิศไหม
อันนี้นะครับเปรี้ยวได้แล้วเนี่ย
อ๋อโอเค จะมีเนื้อในตู้เต็มเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำจิ้ม เฮียตักน้ำจิ้ม <laughs> แล้วก็รวมน้ำไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นน้ำแบบพวกน้ำอัดลม นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็คือหยิบได้ทั้งหมด อ๋อ จริงๆอ่ะกินไปแล้วแหละ นิดนึง แต่เพิ่งนึกได้ว่าต้องถ่าย นะฮะ นี่ แล้วนี่เพื่อนร่วมทานข้าวโต๊ะเรานี่ <laughs> คุณตีก็กำลังปรุงไม่หยุด <laughs>
เปรี้ยวขึ้นไหม
เออ โอเคครับ ขอตัวไปทานหม่าล่ากันก่อน สวยนะ ตีหันหน้ามาเร็ว นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเดินแบบภาษาจีนอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
<laughs> เธอใส่หูข้างหนึ่งข้างบนข้างหนึ่งข้างล่าง
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่จะเอาอุ่นตรงนี้
โอเค ไป เดินไปเลย
ไป
โอเค นี่ทุกคนดูดิ มันน่าจะมีแบบงาน น่าจะเป็นช่วงปีใหม่ตรุษจีนเขาหรอมั้ง เพราะว่าอีกไม่นานก็จะตรุษจีนแล้วเนาะ นี่ เลิศเวอร์ ทีนี้ก็จะมีขายของร้อนเนาะ ของร้อน โอ้ด้วย
ตอนนี้เราอยู่กันที่
Dream House
Dream House นะครับ เป็นหมู่บ้าน Snow Village นะครับ
ดูดิดู
ใช่ จุดเด่นที่นี่นะครับ ก็เขาจะทำเหมือน mock up ขึ้นมาเนาะทำเป็นแบบเหมือนหมู่บ้าน แล้วก็หลังคานะครับ จุดเด่นก็คือหลังคาเห็นไหม มันจะดูเหมือนแบบขนมปังหรือว่าใส่ใหม่ที่มันแบบดูโมจิอ่ะ
ใช่
ดูแบบ
น่ารักเนาะ
หนาๆนุ่มๆอย่างนี้นะครับ ก็น่ารักมากๆ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าก็เจอตรงนี้เลย แล้วก็เขาก็จะมีแบบ
ใช่ครับ
หลายโซนมากๆ แล้วก็เดินเก็บรูปไปเรื่อยๆนะครับผม
แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ คือในหมู่บ้านเนี่ยคือจะมีที่พักนะครับหมายถึงว่าตัว Snow Village เนี่ยมีที่พักแต่ว่าใครที่อยากจะมาเข้ามาที่ Dream House เนี่ยต้องเสียค่าบัตรเข้าเพิ่มนะครับ ประมาณ 189 หยวน
198 หยวน
198 หยวนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน
ใช่ครับ
Dream House มีอะไรอีกนะครับ ข้างในไปดูกัน
ไป
เดี๋ยวจะ ให้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับ 3 2 1 หันไปครับ หิมะแบบ ได้แล้วไป
อ่ะถ่ายรูปแล้วเหรอ
โอ้สวยสวย โคตรจะเลิศ นี่ไง ทุกคนดูดิ หิมะฟูเลยล่ะ เลิศเวอร์นี่ ดู น่ารักอ่ะ อันนี้ก็เป็นฝีมือของเรานะฮะ นี่ไงล่ะ น่ารักเวอร์ ไหนใครทำบ้าง Good morning ครับทุกคน ก็เป็นเช้า วันที่ 5 นะครับที่ฮาร์บิน เราก็ตื่นมาที่ Snow Town นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ถ่ายรูปยามเช้ากันที่ Dream Home นะครับ แต่ว่าเช้าตื่นขึ้นมาทุกคนดูดิ
หิมะตก
หิมะตก นะฮะ
พี่อาร์ตไม่ใส่หมวกเหรอ
นี่ โชว์ไปก่อน เดี๋ยวค่อย ใส่หมวกอ่ะใส่ให้หน่อยก็ได้
เดี๋ยว
ไม่สบาย
ว่า
โอเคนะฮะ ก็หิมะตกทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้า เพราะว่าเมื่อคืนเราดูตอนกลางคืนไปแล้วนะครับ โอเค เหมือนผู้ประสบภัยอะ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เดี๋ยวไปดูมุมข้างหน้ากันครับ
现磨咖啡、热饮奶茶、freshly ground coffee。
ชอบไหม
ชอบแต่ว่ามาแค่ครั้งเดียวพอเอาประสบการณ์
<laughs>
<laughs> มันหนาวอ่ะ
เออจริงดูตาคุณ
นี่ แบบใหม่ปะแต่งหน้าโตอิน
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป
Snow
Dream House กัน
Dream House
ไป
ไปดูว่าวิวกลางวันอ่ะมันจะสวยแค่ไหน
จะถึงแล้วหรือเปล่า
ใช่แล้วฮะนี่
อ๋อตรงนี้ นี่จะเป็น Dream ทางเข้า Dream House นะครับ ว้าว นี่ Dream House ก็จะลักษณะประมาณนี้
นี่
อันนี้
ใครอยากจะมาก็มาตรงนี้ได้เลย เมื่อคืนเรามาถ่ายวิวกลางคืนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ละ
เดี๋ยวไปดูกันว่ากลางวันสวยแค่ไหนเพราะว่าดูรีวิวอะกลางวันสวยมากนะทุกคน
ใช่ โอเค ไปกันครับ
เนี่ยฮะทุกคน และนี่ก็คือ Dream House กลางวัน เจอ <laughs> influ <laughs> โอเคเลย อุ้ยมีโดรนบินอยู่ข้างบนด้วยทุกคน เลิศอ่ะ มันดีอ่ะทุกคน นี่
ดีจริง ไปขึ้นไปข้างบนดีกว่าไหม
<sighs> มีความสุขไหมคุณที
ถ่ายรูปไหมคุณอาร์ต
happy ใช่อย่าไปถ่ายข้างบนไหม สวยอ่ะ หิมะนุ่มเวอร์ดูแบบฟูมากอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้หิมะตกด้วยเด้อ จะเป็นคาเฟ่นะครับ ที่อยู่ใน Dream House นะครับ แล้วก็จะมีวิวแบบนี้เลยในช่วงกลางวันนะฮะ ทุกคนดู สวยเนาะโอเค เราก็ไปถ่ายรูปที่ Dream House พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราก็ต้องกลับจาก Snow Town กันแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปฉางชุนต่อ เนาะ
กลับเข้าไปในเมือง
ใช่ครับ
แต่แบบ รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์
ที่ดี
ที่ดีมาก จริงมันแบบ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ติคิดว่าทุกคนต้องมา
ใช่ครับ
มันเป็นแบบ หมายถึงในเมืองไทยมันก็ไม่มีอ่ะ
ใช่ -25 -26 ทุกคน
อืม ใช่ตื่นเช้ามาติดูก่อนอาบน้ำ-27 องศา
ใช่ครับ
สุดยอด แต่
ดีมาก
ภายในห้องพักอะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหนาวเพราะว่าเขามีฮีเตอร์
ทุกที่ครับ คือ
ที่
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เป็นร้านสะดวกซื้อ หรือว่าเป็นที่พักอะไรต่างๆ
เออ
เขาจะมีฮีเตอร์หมดเลยครับทุกคน ก็สามารถเข้าไปหลบหนาวได้ <laughs> นะครับก็
ตอนนี้ก็หิมะตกไม่หยุดดูผม
ใช่ กลายเป็นนางพญาผมขาวแล้วนะฮะ ก็วันนี้วันที่ 12 มกราคมนะครับ จริงๆแล้วมันจะหนาวไปจนถึงกุมภาถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มีเวลาอยู่นะครับ ก็ให้จองมาเที่ยวฮาร์บินกันนะครับหรือถ้าเกิดใคร ไม่ทันปีนี้ก็อาจจะต้องรออีกทีนึงช่วงธันวาปีหน้าเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บของแล้วก็เดี๋ยวไปฉางชุนกัน โอเค yes go หลังจากที่เราไปหมู่บ้านหิมะก็มาอยู่ในเมือง
ในเมืองฉางชุยแล้ว
ฉางชุยนะครับ
ก็ ทางเขาเรียกว่าทางทัวร์นะครับเขาก็ให้เรามาเดินในย่านช้อปปิ้งนะครับก็จะเป็น The Hill นะครับฝั่งที่เราอยู่แล้วก็ฝั่ง
จะฮิว ฝั่งที่เราอยู่ แล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับ เป็นว่านตา
ว่านตา
ใช่
ว่านตา ว่านตาเขาก็จะมีแบบหลาย ๆ แบรนด์
Nike Adidas Pop Mart
ใช่ มี เยอะแยะมาก มีPop Mart
แล้วก็มีแบรนด์ไทยมาเปิดด้วยนะเป็น
ใช่โกโก้ไอต้น
โกโก้ โกโก้ไอต้น
ใช่ที่ฮิตอุ้ยดูตรงนั้นดิ
นะฮะ ไป
สวยอ่ะ
เดินดูกัน
เห็นไหมเห็นไหม
เออ เหมือน tower อะไรเงี้ยเหรอ
tower ใช่
เออ สวย นู่นนะครับคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย โบกมือหน่อย เลิศมากนะครับ ตรงนี้ก็อยู่โซนเกมนะครับ ของห้างเดอะฮิล
ใช่เกมแบบเยอะมาก
มีกาชาปองมีตู้กดมีเกมเต้นทุกคนดู น่ารักมาก
ลองยิงไหม
มีอีกทุกคนน่ารักเวอร์มาเร็ว เฮ้ย ร้านเกมเขาแบบน่ารักอะ โซนห้าง นี่นะฮะตรงบริเวณโถงของห้างเขาก็จะมีดนตรีสดด้วยนะครับ น่ารัก ก็เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งที่ยังไม่ได้เดินเมื่อกี้นะครับ คนเยอะมากทุกคนไม่น่าเชื่อว่าฮาร์บินคนจะแบบ คนเยอะมากเลยในเมือง โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดฉางชุน ว่านโซ่นะครับ ก็ เป็นวัดที่อยู่ในเมืองฉางชุน ที่ฮาร์บินนะฮะก่อนกลับนะครับ ก็คือเป็นวันกลับนั่นแหละ ทุกคนดูดิ อันนี้คือข้างหน้านะครับ อันนี้คือเป็นประตูทางเข้าวัดนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่คือทางเข้านะครับ แล้วก็ ผ้า
ถ้าเป็นวัดใหญ่ๆนะครับ
โอ้โหนี่
ตอนเช้าตีระฆังตอนเย็นตีกลอง ครับผมถ้าเป็นงานวัดใหญ่ๆแบบว่ามีเทศกาลมีวันสำคัญสำคัญนะ ตอนเย็น
นะฮะจากที่เราเข้ามาทางเข้าเมื่อสักครู่เนี่ย ตรงเนี้ยครับ ฝั่งตรงข้ามทางเข้าเลยเนี่ยก็จะเป็นวิหารพระสังกัจจายน์นะครับ เป็นเหมือนแบบวิหารที่เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวจะพาไปดู วัดนี้นะฮะก็ จะมีวิหาร สำคัญสำคัญทั้งหมด 4 จุดเนาะอย่างที่บอกไปก็คืออันแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นวิหารพระสังกัจจายน์นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ขอแบบเงินทองแล้วก็มี เทพจตุเขาเรียกว่าจตุ รัตเทพโลกบาลอะไรสักอย่างนะครับอยู่ที่เดียวกันกับ พระสังกัจจายน์นะครับแล้วก็ จะมีวิหารด้านหลังอาร์ตนี่นะครับจะเป็นวิหารเจ้าแม่กวนอิมอันนี้ก็จะไว้ขอเรื่องสุขภาพ ขอเรื่อง พละกำลังในการทำงานอย่างเงี้ยเนาะให้เราแบบกลับไปแล้วแบบ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือฝั่งนี้ จะเป็นวิหาร สำหรับ ขอให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอาร์ตก็ขอให้โขงให้แหน่นะครับให้ตาให้ยายแล้วก็คุณลุงที่ล่วงลับไปแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นวิหารใหญ่ ที่จะมี พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอะครับทั้งหมด3ภาคนะครับก็คือภาคอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ อดีตก็คือจะขอให้แบบสิ่งที่ล่วงเลยไปแล้วล่วงลับไปแล้วอะไรเงี้ยก็ สะท้อนผลดีมาสู่ปัจจุบันนะครับ ส่วนปัจจุบันก็ขอเรื่องสุขภาพ เรื่องการงาน เรื่องการเงินณปัจจุบันนะครับ ว่าให้ราบรื่นดีนะครับ มีเงินทองใช้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือองค์ที่3เนี่ยก็คือจะขอในเรื่องของอนาคตนะครับ ใครอยากถูกหวยเนี่ยต้องอนาคตเข้าแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้าถูกเนี่ยจะมาอีกเลย คอยดู
เพราะตีก็ขอไปแล้ว
นะฮะ สำหรับทริปเนาะฮาร์บิน ก็มากับทัวร์นะครับ ชื่อว่า ThaiFly นะครับ thaifly.co.th เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจจองทัวร์เนี่ยก็คือสามารถติดต่อทาง ThaiFly โดยตรงได้เลย หรือว่าจะไป จองผ่านพวก แอปที่เป็น Travel Center พวกนี้ก็คือได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ <coughs> คือโดยรวมเลยเนาะคือชอบมากสำหรับฮาร์บินนะครับ คือถ่ายรูปสวยหนึ่งเลยถ่ายรูปสวย แล้วก็สองก็คือ อะไรต่างๆ คือแบบมันเราไม่เคยเจอเนาะคือแบบหิมะอะไรเงี้ยคือก็น่าจะเป็นประเทศแรกเลยที่มาเจอหิมะตกนะครับ แล้วก็ ผู้คนใจดีนะ ถ้าเกิดถามมาคือที่ฮาร์บินคือคนจีนนะคือเขาเสียงดังชงเชงก็จริงแต่ว่าเขาใจดีนะครับเขาช่วยเหลือเราเขาพยายามช่วยเหลือทั้งที่เขาก็อาจจะแบบเรากับเขาสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาเนี่ยคืออุปสรรคอย่างแรกเลย แล้วก็ส่วนที่2เลยเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของ อากาศเนาะเพราะว่าที่นี่คือถ้ามาช่วงธันวามกรากุมภาเนี่ยคือหนาวมากๆทุกคน คือถ้าไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าที่ดีมาหรือว่าแบบ กันหนาวไม่อยู่อะไรเงี้ยก็คือจะลำบากมากเพราะว่านี่ขนาดเตรียมมาแบบค่อนข้างดีแล้วบางทีก็คือแบบต้องถ่ายรูปเนาะอุปสรรคของอาร์ตคือถุงมือเลยถุงมือ ที่เตรียมมาเนี่ยคือไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายรูปเนาะเพราะว่าต้องถอดถุงมือถ่ายแล้วทีเนี้ยคือปลายนิ้วมันชาไปหมดทั้งเท้าทั้งมืออะไรเงี้ยครับถุงร้อนช่วยได้เนาะสำหรับถุงร้อนก็สามารถซื้อได้ที่ Decathlon หรือว่าใครที่อยากจะ save cost หน่อยนะครับก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับเพราะว่าราคาถูกกว่า เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จะบอกว่า มากับทัวร์นะครับก็คือเราซื้อแพ็กเกจมาแล้วแต่ว่ามันก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่ไม่รวมอยู่ในแพ็กเกจทัวร์นะครับอันนี้ต้องมาจ่ายเพิ่มเติมทีหลัง ก็จะมีแบบอย่างเช่นตอนที่ไป Snow Town เงี้ยก็จะมี เขาเรียกว่าภาพเขียนหมื่นลี้หรือแม้แต่ม้าลากเลื่อนหรือแม้แต่ Snowmobile นะครับแล้วก็รวมไปถึง ในส่วนของ Dream Home ที่อยู่ใน Snow Town อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมากับทัวร์เนี่ยก็คืออาจจะต้องเตรียมเงินส่วนตรงนี้มาด้วยถ้าเกิดใครสนใจที่จะเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดถามอาร์ตมันก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่ คนสายถ่ายรูปอะคือมันทำคอนเทนต์มันถ่ายรูปตรงไหนมันก็สวยเนาะทีนี้อาจจะแบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อาจจะไม่ต้องเล่นแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ดูreference หรือว่าอะไรต่างๆในเน็ตหรือว่าที่อาร์ตลงวันนี้ก็ได้เพราะว่าอาร์ตไปที่ Dream Home นะครับมาแล้วก็ภาพเขียน10ลี้นะครับทั้งหมด 2 ที่อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ประทับใจก็คืออาจจะเป็นเพราะเราโชคดีด้วยนะครับคือจริงๆอาร์ตกติเนี่ยไม่เคยไปทัวร์เลยแต่ที่เนี่ยคือเรากลัวเรื่องความลำบากในเรื่องของการเดินทางเพราะว่าไปเมืองหิมะต่างๆในเรื่องของภาษาอะไรต่างๆเนี่ยคือกลัวที่จะ สื่อสารไม่รู้เรื่องนะครับ ก็จะลำบากมากๆเลยถ้าเกิด imagine ว่ามาเองนี่คือต้องลำบากแน่ๆก็เลยตัดสินใจมากับทัวร์แต่ทีเนี้ยคือเพื่อนร่วมทัวร์ก็คือน่ารักดีทุกคนนะครับพี่ๆสนุกสนานกันนะครับก็เหมือนได้เพื่อนใหม่กลับไปนะครับการเที่ยวทัวร์ก็ ไม่ได้น่ากลัวหรือว่าไม่ได้แบบซีเรียสอย่างที่คิดมาก่อนนะครับก็ happy สนุกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆร่วมทัวร์พี่ๆร่วมทัวร์ต่างๆทุกคนด้วยน้องๆอย่างเงี้ยครับก็น่ารัก support กันดีมากเยี่ยม